สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มีโอกาสได้ไปพบ ข่าวที่เป็นเสียงนะคะ เสียงจากช่องทีวีช่องใหญ่ช่องหนึ่งนะคะ ข่าวเก่ามากแล้วค่ะ สมัยที่จะต้องมีการยื่นคัดค้านประกันตัวสองผัวเมียแล้วก็มีพี่มีน้องนะคะ มีมีแม่น้องผลไม้นะคะ มีมารหน้าขาวรวมทั้งมีตาชอด้วยค่ะ ทำคอนเทนต์ทำละครให้พวกเราดู อุ้ยดูกันเป็นหมื่นเป็นแสนวิวนะคะ มาดูซิว่าเขาพูดอะไรกันนะคะ เราถูกหลอกมานานหรือเปล่า มาชมกันเลยค่ะ
ฝ้ายแม่น้องชมพู่มีอะไรอีกแล้ว
คุณแม่ค่ะ ไลฟ์สดแล้วกำลังเหมือนกับจะพูดถึงคุณอัจฉริยะนะคะฝากคุณอัจฉริยะช่วยหน่อยช่วยแม่หน่อยแม่เปิดไลฟ์ของคนคนหนึ่งแล้วบอกว่าผู้ชายคนนี้พาดพิงแม่มาหลายทีละใส่ร้ายแม่ทำให้คนอื่นเข้าใจแม่ผิดเหตุการณ์ทั้งหมดอยากให้คุณอัจฉริยะแนะนำแม่หน่อยปรึกษาแม่หน่อยแม่เอาจริงแม่อยากแจ้งความ
แล้วผู้ชายคนนี้เขาพาดพิงแม่เรื่องอะไร
เขาบอกว่าเออมันมีมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกคนที่ไปบอกข้อมูลคุณแม่คนที่คอยคาบข้อมูลอะไรต่างๆไปบอกทำให้บางทีคดีความเนี่ยมันกลายเป็นเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอ่ะ
แล้วนอกจากนี้เองเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าคุณแม่เองเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่าคนที่ใส่ร้ายคุณแม่เนี่ยประมาณว่าอะไรนะเรื่องคดีที่ต้องสั่งฟ้อง
เอ่อทำให้คุณแม่เหมือนกับไปคัดค้านการประกันตัวหรือทำให้คุณแม่เคลื่อนไหวในเรื่องของคดีอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
คัดค้านการประกันตัวคนในครอบครัวซึ่งเอาจริงคัดค้านประกันตัวก็ต้องมีลุงพลกับป้าแตนเพราะตกเป็นผู้ต้องหาแต่แม่บอกแม่ไม่ได้เดินเรื่องคัดค้านการประกันตัวเรื่องของป้าแตนกับลุงพลแต่ทำไมด้วยความเคารพนะคุณแม่ก็เลยบอกว่าอ่ะคุณแม่บอกว่าน้าแต่
อ่ะค่ะ อืม ใช่ อืม
ซึ่งจริงเขาคือพี่น้องกันนะฮะคุณแม่กับน้าแต่เนี่ยทำไมถึงพูดอย่างนี้และทำไมน้าแต่เหมือนกับไปไลฟ์สด
เออ
ซึ่งน้าแต่เองเนี่ยไม่ได้เอ่ยชื่อคุณแม่นะฮะต้องให้ความเป็นธรรมกับน้าแต่เขาด้วยแต่น้าแต่ใช้คำว่าแม่น้องผลไม้ แม่ก็เลยบอกเอ้าทำไมทำกันอย่างนี้ฟังเสียงแม่ตอนไลฟ์สดหน่อยฮะ
ช่วยดูช่วยหนูด้วยนะคะนะไอ้เสื้อเหลืองคนนี้นะคะมันใส่ร้ายหนูตลอดเวลานะคะนะ เมื่อวาน ไม่มีทีมทนายไปคัดค้านการประกันตัวหนูไม่ไปนะคะเมื่อวานนะคะหนูไม่ได้ไปนะคะเมื่อวานนะหนูไปทำล้อมสวนยางนะ
มันก็ตลกดีนะ เออ เออ เรื่องแบบนี้นะครับ เรื่องแบบนี้มันแพร่งพรายไปได้ยังไง
พี่อัดช่วยดูด้วยนี่คือข้อมูลเท็จนะคะหนูไม่ได้ไปที่มุกดาหารเมื่อวานนะคะ
นะครับ โอเคเขาจะบอกว่าโอ๊ย เขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
นี่
เหรอยังไงวะ
ดู
ผมไม่เข้าใจว่ะ เออ เราเป็นคนโง่นะเราเป็นคนโง่
ดูไอ้นี่นะ
ความรู้แค่หางอึ่งเนาะ หมายมาที่บ้านไปที่สภ.กกตูมเขานัดเรียก นะครับ นัดเรียกต่อวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดมา
เหลืออดเหลือทนแล้วนะคะทุกคน
รับทราบ ข้อกล่าวหา เออ มามาอัยการ
นี่คือข้อมูลเท็จ
อัยการเขียนสำนวน
ที่สื่อออกมาให้ชาวโลกรับรู้นะคะนี่คือข้อมูลเท็จ
ว่าเป็นอะไรยังไง
นะ
แล้วค่อย ขึ้นศาล
แมนบูมเมื่อวานแม่ไปเฮ็ดคอก
ผมถามเลยว่า
สวนยางแม่
ยังไม่ได้ขึ้นศาลแล้วรู้ได้ยังไงต้องมา
มึงเอาหลักฐานมาเลยว่ากูไปหรือเปล่ามึงเอาหลักฐานมาเลย
คัดค้านกันประกันตัว ต้องประ
คุณผู้ชมฮะก็เอาจริงเราก็อ้าวอยากให้เขาไม่ต้องทะเลาะกันนะฮะจริงๆพี่น้องกันหมดเลยแต่คุณแม่ก็อย่างที่บอกเนี่ยผู้ชายคนนี้ไม่เรียกชื่อด้วยนะฮะส่วนน้าแต่ใช่ไหมน้าแต่ก็ไม่เรียกชื่อน้าแต่ก็เรียกว่าแม่น้องผลไม้
ไม่ได้เรียก น้องผลไม้
พี่น้องกันหมดเลยวันนี้เราก็ได้สอบถามคุณแม่นะฮะเป็นข้อมูลก็แล้วกันคุณแม่เองก็บอกว่าผู้ชายคนหนึ่งพาดพิงแม่หลายครั้งผ่านทาง YouTube ก็เลยปรึกษาทางด้านของลุงอัจฉริยะว่าจะจัดการได้ไหมลุงอัจฉริยะแกก็กำลังรวบรวมหลักฐานให้อยู่เนี่ยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าจะมีการฟ้องร้องหรือไม่แม่ยอมรับว่าหลายครั้งแล้วแม่ทนไม่ไหวเพราะแม่ค้าขายโดยการขายผ้าแต่ก็เหมือนกับว่าแม่โดนลากเอาไปพาดพิงเรื่องเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เหมือนกับอย่างป้าแตนโดนคดีเนี่ยก็อาจจะมาหาว่าแม่เนี่ยไปขวางเรื่องการประกันตัวอีกซึ่งแม่ไม่ได้ทำ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยบอกเนี่ย ก็คงจะต้องฟ้องญาติๆล่าสุดคุณตาชาญเองเนี่ยนะฮะ ก็ทำใจลำบากอ่ะคนเป็นพ่อวันนี้บ้านเขาเนี่ย คุยกันยากตาชาญว่ายังไงวันนี้เสียใจ
อืม ตอนนี้ คือยังไม่ได้คุยกับฝั่งไหนเลยนะคะทั้งฝั่งแม่ชมพู่ทั้งฝั่งแต่น้าแต่น้าต่ายแต่ตอนนี้ถ้าคุณแม่ตัดสินใจฟ้องร้องจริงๆเอาจริงๆมันก็คนในบ้านเดียวกันอาจจะต้องเป็นตัวกลางคุยกับทั้งสองฝ่ายว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงวันนี้ผู้สื่อข่าวเราน้องไอซ์ธนพงศ์ก็ถามว่ารู้ไหมว่าเอาจริงๆน้าแต่น้าต่ายเนี่ยเวลาเขาพูดเขาก็อาจจะพาดพิงถึงคุณแม่ทำให้คุณแม่เสียหายตาชาญบอกว่าผมก็จุกอกคือเป็นพ่อเป็นแม่บางทีลูกทะเลาะกันน่ะมันก็เจ็บในใจนะคะแล้วตอนนี้ถ้าเขาจะถึงขั้นฟ้องร้องกันเองก็ยังไม่รู้จะทำยังไงแล้วคดีเอาตอนเนี้ยเรื่องของน้องชมพู่เรื่องของหลานมันก็เรื่องนึงแล้วพี่น้องมันมามีปัญหากันเองอีกเรื่องนึงตาบอกว่าเดี๋ยวตาจะต้องไปถามว่าที่พาดพิงกันที่ไลฟ์กันเนี่ยเอาจริงตาไม่ได้ฟังแต่ถ้ามีเรื่องจริงๆเดี๋ยวจะเป็นตัวกลางเคลียร์ให้ทั้งสองฝั่งค่ะ
ก็ยังถ้าหากว่าเห็นถ้าหากว่าเห็นหนังสือตำรวจมาว่าใครฟ้องนะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ ข่าวข่าวเป็น เป็นข่าวเป็นข่าวเฉยๆก็ไม่เหมือนป้าแตนนะ
อืม ยังไม่ได้ฟ้องจริงๆ อืม
เออนี่ป้าแตนป้าแตนนี่ก็มีหมายฟ้องหมายอะไรหมายเรียกมา
อืม
แต่ส่วนน้าแตก็ก็ยังไม่ได้เห็น หมายเรียกหมายอะไรมา
อืม ก็คือยังไม่มีการฟ้องเกิดขึ้นจริง
ใช่
อ่า แต่
ถ้าหากเขาฟ้องจริงๆตาก็จะว่าตาก็จะไปหาเขาว่าฟ้องฟ้องเขาเรื่องอะไรเขาผิดอะไรข้อหามันเป็นยังไง
อืม อืม
เออเรื่องมันเป็นยังไงถึงถึงไปฟ้องไปร้องกัน
อืม
แล้วตาถึงเวลานั้น
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชม หลังจากฟังคลิปนี้จบแล้ว ซาบซึ้ง ตะลึง อึ้งทีเดียวเลยใช่ไหมคะว่าครอบครัวนี้เขาเล่นอะไรกัน เขาเล่นละครหลอกคนทั้งโลกหรือเปล่า ไม่ได้ใส่ความนะคะ ถามว่าหรือเปล่าคะ เราดูเรารู้แล้วว่าเป็นอย่างไรก็ปล่อยและวางกันได้แล้วนะคะท่านผู้ชม อย่าได้เอาใจไปใส่นะคะ อย่าได้เอาใจไปวางตรงนั้นเลยเอาออกมาค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมผู้ฟัง เอฟ ซี ของแม่หมอทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ